นี่ครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยเกี่ยวแล้วครับพี่น้องเกี่ยวแล้วครับผมปุ้ยจิตสอนให้ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร มารายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับผมครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหมองนี้ครับโคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ สำหรับมื้อนี้ครับเลิกงามย่ามดีนะครับ หลังจากที่พายุฝนได้เข้ามาในพื้นที่สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเมื่อเขาแก่แล้วก็บ่สามารถที่ เขามาเกี่ยวได้นะครับเนื่องจากว่าทางนี่ลำบากนะครับทางเป็นดินเหนียวเนาะสำหรับข้าวไก่ทองคำแปดเก้านะครับ ปกติแล้วนะครับสิทำการเกี่ยวปัญหานั่นนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าทางเขามาบ่ได้นะครับกับพึ่งทำการเกี่ยวครับพี่น้องครับและนอกจากนั้นนะครับที่กำลังทำการเกี่ยวอยู่ตรงนี้ครับผม ไก่ทองคำหนึ่งร้อยครับพี่น้องครับ ไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนทั้งพุ่นนะครับ แปลงของจัสมินเนาะเอาครับรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับสำหรับมื้อนี้เฮียก็มาเยี่ยมยามพอดีครับสวัสดีครับเฮียครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมมาทันเกี่ยวข้าวพอดีครับเฮียครับผม
ครับผม ครับก็กำลังดูเกี่ยวข้าวไก่ไก่ทองคำหนึ่งร้อยพอดีเลย
ครับผม
นะหลังจากที่เข้ามาไม่ได้หลายวันทำให้เลยระยะไปนิดนึงประมาณเลยไปสักห้าวันหกวัน
ใช่ใช่ใช่ครับแต่เฮียครับเพิ่งทำการเกี่ยวเมื่อกี้ครับเนี่ยไก่ทองคำแปดเก้าครับ
ครับผม ครับ
สำหรับเวลาผ่านไปนะครับเอ่อเกินเวลามาประมาณสิบวัน
ครับ
แต่ต้นทุกต้นนะครับไม่ล้มนะครับยังยืนเด่นอยู่ได้นะครับ จนมาถึงวันที่หนึ่งร้อยครับ ก็เลยทำการเกี่ยวข้าวพร้อมกันกับไก่ทองคำหนึ่งร้อยครับผม
ครับผม
ซึ่งตอนนี้กำลังทำการเกี่ยวไก่ทองคำหนึ่งร้อยอยู่นะครับเฮีย
ครับผม
เราจะลงไปดูข้างล่างเนาะเฮียเนาะบรรยากาศเนาะ
อ่าได้ได้ครับเดี๋ยวจะไปดูเม็ดกันเลยนะครับว่าเลยมาประมาณสักห้าหกวันเนี่ยเป็นไงบ้าง
ครับผม
นะครับแต่เบื้องต้นเลยคือต้นไม่ล้มนะโดนฝนโดนน้ำโดนอะไรก็ไม่ล้มเลย
ครับ นี่นี่ครับผมพี่น้องครับนี่สำหรับไก่ทองคำหนึ่งร้อยของเรา
ครับ ครับผม
อีกสักหน่อยเราก็จะไปดูเม็ดเฮีย
ได้เลยครับเดี๋ยวไปดูเม็ดกันเลยนะครับ
อ้าวครับผมครับอ่าเอาครับพี่น้องครับนี่
ครับผม
เอาลุยกันเลยครับอ้าวสำหรับตอนนี้ ไก่ทองคำหนึ่งร้อยครับพี่น้องครับเนี่ย ปาดเม็ดใสกิ๊กเลยเฮีย
นี่ครับมาดูเม็ดทางนี้เลยนะครับเนี่ย
ครับผม
เม็ดออกจะแห้งนิดหน่อยเพราะว่าเลยมาเรื่องติดฝนนะครับกับทางเข้าไปได้
ครับผม ครับผม
ดูลักษณะต้นเลยนะครับเนี่ยความสูงต้นก็ไม่เกินหนึ่งเมตร
ครับ
นะแล้วก็
นี่นี่ครับพี่น้องครับเนี่ย
ต้นไม่ล้ม
ครับ
นะต้นไม่ล้มขนาดว่าโดนฝนโดนพายุมา
ครับ
ไม่ล้มนะครับยังเก็บเกี่ยวได้ในความปกติเลย
ครับผมนี่ครับพี่น้องครับเนี่ย
นะตอนนี้ก็แห้งเต็มที่แล้วครับ
เออนี่พอดีพอดีเลยเฮียเนาะ
ครับผม
เราไปตากเพื่อที่จะทำพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับนี่
ลักษณะเด่นเป็นยังไงบ้างเฮีย
หนึ่งต้นเตี้ย
ครับ
แต่กอดี
ครับ
ระแงจับที
ครับ
สังเกตดูต้นไม่ล้มเลย
ครับผม
นะครับนี่ครับ นี่ก็คือไก่ทองคำหนึ่งร้อยต้านทานโรคต้านทานเพลี้ยได้ดี
ครับ
นะครับ นี่ก็คือความพิเศษของไก่ทองคำหนึ่งร้อย
ก็เลยทำให้เม็ดใสแบบนี้ใช่ไหมเฮีย
อ่าใช่ครับ
เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เอามาเบิ่งกันจักหน่อยเนาะ โอ้ยมาท่านพอดีครับพี่น้องครับนี่ สำหรับไก่ทองคำหนึ่งร้อยของเราครับพี่น้องครับนี่เนาะ ครับมา ครับ นี่ ครับ เอาครับเฮียสำหรับตอนนี้นะครับก็เสร็จสิ้นพอดีเลยครับเฮียครับสำหรับแปลงไก่ทองคำหนึ่งร้อยครับพี่น้องครับอีกสักครู่นะครับเราก็จะไปทำการเกี่ยวข้าวของแปลงจัสมินครับพี่น้องครับทางด้านนั้นเนาะ แต่ว่าอยากให้เฮียนะครับได้พูดถึงเรื่องของ คุณลักษณะนะครับหรือว่าลักษณะเด่นนะครับของพันธุ์ข้าวตระกูลไก่ทองคำนะครับ
ได้ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นไก่ทองคำแปดเก้าหรือว่าไก่ทองคำหนึ่งร้อยเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะทำนาปังรอบต่อไปครับเฮียครับผม
ครับได้ครับผมก็ถือโอกาสนะสรุปเรื่องของสายพันธุ์ข้าวตระกูลไก่ทองคำสองสายพันธุ์ที่อยู่ในแปลงของอาจารย์นะครับ
ครับผม
ก็มีไก่ทองคำแปดเก้าแล้วก็ไก่ทองคำหนึ่งร้อยซึ่งเกี่ยววันนี้พร้อมกันเลย
ครับ ครับผม
นะครับที่เกี่ยวล่าช้าประมาณห้าวันถึงสิบวันเนี่ยเพราะว่าเรื่องของฝนแล้วก็ทางเข้าไม่ได้
ครับผม
ก็เลยทำให้ข้าวออกมานี่ เม็ดแห้งนิดหน่อยนะครับแต่จุดสังเกตนะฮะเกี่ยวประมาณเกินมาประมาณร้อยวันเอประมาณสิบวันเนี่ย
ครับผม ครับผม
ต้นไม่ล้มสังเกตทั้งสองแปลงเลยต้นจะไม่ล้ม
ประการแรกต้นไม่ล้ม
ฮะใช่ครับทั้งไก่ทองคำแปดเก้าแล้วก็ไก่ร้อยเนี่ยต้นไม่ล้มเลย สองครับอ่าเม็ดไม่ร่วงยังอยู่ปกติ
อืม ครับผม
นะครับยังอยู่ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ครับผม
นะครับอันนี้คือที่เห็นเราโดดเด่นต่อให้อ่าขนาดเลยมาประมาณสิบวันแล้วก็เจอพายุฝนมาตลอดเลยนะครับในช่วงประมาณนักสิบวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ทุกอย่างยังปกติเลยนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสเกี่ยวพร้อมกันเลย
ครับผม
ทั้งไก่ทองคำแปดเก้าแล้วก็ไก่ร้อย
ครับผม
นะครับทีนี้เรามาดูเจาะแต่ละสายพันธุ์นิดหนึ่งนะครับสรุปแต่ละสายพันธุ์เป็นไงบ้างสำหรับไก่ทองคำแปดเก้าจัดเป็นข้าวอายุสั้นก็คือเก้าสิบวัน
ครับผม
นะเก้าสิบวันหลังจากหว่านแล้วนี่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับข้อเด่นของไก่ทองคำแปดเก้าก็คือหนึ่งต้นเตี้ย
ครับ
แต่กอดี ระแงจับที
ครับ
แล้วที่สำคัญผลผลิตสูงมาก นี่คือไก่ทองคำแปดเก้า
อืม ครับผม
เราเคยทำได้เมื่อปรังที่แล้วหรือในภาวะที่ได้เยอะๆที่ทางตำบลมะค่าจังหวัดมหาสารคามนะสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลต่อไร่
อืมครับผม
นี่คืออายุข้าวเก้าสิบวันไก่ทองคำแปดเก้า
ครับผม ครับผม
นะครับลักษณะเด่นของเขาคือต้นเตี้ยแต่กอดีต้นแข็งระแงจับถี่
ครับผม
นะครับนี่คือความแตกต่างซึ่งใน ข้าวที่มีอายุไล่เลี่ยกันเนี่ยจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ครับ
อย่างเช่นกขหกหนึ่งนี่ต้นจะสูง
ครับ
ล้มง่ายผลผลิตไม่ดี
ครับ
นะแล้วก็ระแงจับห่าง
ครับ
นะแต่ไก่ทองคำแปดเก้านี่ ต้นเตี้ยแต่กอดีระแงจับถี่แล้วก็ผลผลิตเยอะมาก
ครับผม
นะครับ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เกี่ยวกันสดๆเมื่อกี้นะครับที่มามาดูกันนะฮะก็คือไก่ทองคำหนึ่งร้อย
ครับ
นะอันนี้ไก่ทองคำลักษณะเด่นยังคงเป็นเรื่องของต้นเตี้ย
ครับ
แต่กอดีระแงจับถี่
ครับ
นะครับแล้วก็ผลผลิตดีและที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของการต้านทานต่อโรค
ครับ
แล้วก็หนอนม้วนใบ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเมล็ดด่างโรคใบไหม้คอรวงเน่า
ครับ
แล้วก็หนอนม้วนใบข้าวหนอนกอไก่ทองคำหนึ่งร้อยนี่จะโดดเด่นมากคือคือต้านเป็นพันธุ์ที่ต้านทานโรคและเพลี้ยกระโดดได้ดี
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือไก่ทองคำหนึ่งร้อย
นี่คือลักษณะเด่นนะครับของข้าวตระกูลไก่ทองคำไม่ว่าจะเป็นไก่ทองคำแปดเก้าหรือว่าไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับผม
ครับ
เอาครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณเฮียอู๊ดเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับขอบพระคุณคร
ครับผมครับอาจารย์ครับผมคัรับสวัสดีครับครับ
บ เอาครับพี่น้องป้องไปนะครับเนาะสำหรับแปลงของเฮาตอนนี้นะครับ หลังจากที่ ได้ทำการเกี่ยวนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้านี้นะครับ ไก่ทองคำแปดเก้านะครับ ก็ทำการเกี่ยวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะครับผม ส่วนข้าวจัสมินนะครับ ก็จะเป็นแปลงต่อไปนะครับ ที่จะทำการเกี่ยวนะครับผม เอาท้ายสุดฝากให้พี่น้องป้องปายกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใด ที่อยากจะได้พันธุ์ข้าวนะครับ ในการที่จะไปเตรียมความพร้อม สำหรับการทำนาปังรอบต่อไปนะครับ หน้าปังรอบใหญ่นะครับ พี่น้องครับนี่เนาะไก่ทองคำแปดเก้าครับ แล้วก็ไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับ ก็เป็นอีก ข้าวหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่อยากสินำเสนอนะครับอย่างที่เฮียนะครับ เพื่อนได้เว่าจ๋ากับพ่อพี่น้องป้องปายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ มีลักษณะเด่นอย่างไรนะครับ เอาฝากพี่น้องป้องปายกันแล้วกันนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ สามารถสิประสานมาได้เด้อนะครับ เอาครับส่วนที่หน้านะครับ ที่เราทำการเกี่ยวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนุ่มขวัญชัยกสิทำการเฮ็ดเข่าหน้าปังในรอบที่สามต่อเลยนะครับ พี่น้องครับนี่เนาะส่วนรายละเอียดต่างๆสิเป็นสายพันธุ์ใดนะครับ มีขั้นตอนวิธีการต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ ก็โปรดติดตามนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับ เอาครับสำหรับวันนี้ครับ ผมพร้อมเฮียอุดนะครับ ขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ปุ้ยบรรยากาศดีครับครับพี่น้องครับ